สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SaleJo Channel นะครับผม วันนี้ผมพามาชม Toyota REVO หัวเดี่ยวที่แต่งหล่อๆอีกหนึ่งคันนะครับ ผมรับรองเลยว่า step การแต่งของคันเนี่ยหล่อมากๆ ผมเองยังอยากได้เลยนะครับ แล้วก็พิเศษมากๆคือคันนี้คือลูกค้า request มาค่อนข้างเยอะนะครับ มีการตกแต่งอะไรบ้าง แล้วก็เป็นรุ่นไหนจะมีความพิเศษตรงไหนนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพารีวิวรอบๆคันเลยนะครับสำหรับคันนี้ REVO ตอนเดียวรุ่นขับ 4 2.8 นะครับผม โอเคครับทุกคนสำหรับคันนี้ก็จะเป็น Toyota REVO หัวเดี่ยวนะครับหรือว่าเป็นรุ่นตอนเดียว 4 Win 2.8 นะครับผมเป็นรุ่นขับ 4 นั่นเองนะครับแต่ว่าคันนี้คือความพิเศษ ก็คือไม่ใช่หน้าเดิมนะครับเป็นหน้าที่แต่งเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คือแต่งแปลงเป็นตัวรุ่น GR Sport นะครับสำหรับตัวรุ่น GR Sport เนี่ยจริงๆหน้านี้ก็จะมีเฉพาะตัว 4 ประตูนะครับ แต่ตอนนี้ ของทางผมก็สามารถแปลงได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนเดียวนะครับหรือว่าแคปนะครับ4ประตูก็สามารถแปลงหน้านี้ได้ทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพามาชม คันนี้ก่อนนะครับสำหรับคันนี้ก็แต่งค่อนข้างเยอะมากๆลูกค้า request มาเยอะมากเลยนะครับอย่างที่บอกคันนี้ผมเองยังอยากได้เลยนะครับมาเริ่มดูกันก่อนครับจากที่ด้านหน้านะครับตัวนี้ด้านหน้าเนี่ยโดยปกติการแปลงหน้า GR Sport นะครับผมก็จะยกเปลี่ยนทั้งกันชนด้านหน้าเลยนะครับด้วยพอเป็นตอนเดียวเนี่ยก็จะต้องแปลงค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับก็คือยกเปลี่ยนทั้งกันชนหน้ากระจังหน้านะครับ รวมถึงไฟหน้าด้วยนะครับก็จะต้องเปลี่ยนเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์แบบนี้นะครับเป็นตัวนี้เนาะของตัวรุ่น Prerunner นะครับ แล้วก็เสริมไฟตัดหมอกเข้าไปนะครับทำสีว่าไฟตัดหมอกนะครับให้เป็นสีดำเงานะครับชายล่างพวกนี้สีดำเงาทั้งหมดนะครับคือคันนี้เป็นสีเทานะครับราคาตัวรถอยู่ที่ 749,000 บาทสำหรับเกียร์ธรรมดานะครับแล้วก็ถ้าเป็นเกียร์ออโต้ 801,000 บาทนะครับ ลูกค้าก็จะ request เข้ามาเป็นแบบรถสีเทาตัดกับสีดำเงานะครับ ส่วนตัวอักษรด้านหน้านะครับเป็นสีเงินนะครับที่ลูกค้าเลือกมาเป็นโตโยต้าสีเงินนะครับแล้วก็แผ่นกันกระแทกด้านล่าง GR Sport แบบนี้สีเงินนะครับ ฮุกแดงคู่หน้านะครับเสริมเพิ่มเติมเรียบร้อยลูกค้าก็ request เข้ามาเหมือนกันนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับ คือการตกแต่งของตัวตอนเดียวเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ หลายๆคนฟังราคาแล้วอาจจะตกใจเนาะจริงๆผมเองก็ตกใจเหมือนกันนะแต่ว่าคือด้วยรถมันต้องการ แปลงเยอะนะครับก็คือจะต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนะครับ ส่วนด้านข้างของตัวตอนเดียวเนี่ยตัวนี้เราก็จะแปลงเสริมทั้งในส่วนของตัวแก้มด้านข้างด้วยนะครับจากเดิมของตัวรุ่นตอนเดียวเนี่ยคือแก้มด้านข้างอาจจะเรียบๆนะครับอันนี้เราก็จะเสริมแก้มที่มันเป็นโป่งใหญ่ที่ให้รับกับตัวคิ้วซุ้มล้อนะครับแล้วเราก็เสริมคิ้วซุ้มล้อของตัวรุ่น GR Sport เข้าไปชิ้นงานทำเป็นสีดำเงาตามที่ลูกค้า request เข้ามานะครับ ส่วนตัวล้อแม็ก ตัวนี้ขอบ 20 นะครับ คือลูกค้า request เข้ามาเป็นขอบ 20 นะ แล้วก็ลายตัวนี้ก็คือผมเรียกกันว่าเป็นลายเขากวางแล้วกันนะครับ เพราะว่าคล้ายๆเขากวางเนาะ เป็นล้อแม็กของ Oasis นะครับ ขอบ 20 ตัวนี้รัดมาด้วยยาง Toyo OpenCountry แบบ RT นะครับ ตัวยางเนี่ยเป็นไซส์ยาง 305 55 R20 นะครับ ไซส์นี้เป็น oversize แบบ ใส่แล้วเต็มใส่แล้วหล่อมากๆ แล้วก็ ทุกคนดูลายยางครับ คือลายยางก็หล่อมากๆด้วยนะครับ คือตามสไตล์ของตัว Toyo อยู่แล้วนะครับTOYO RT ก็จะเป็นดอกแบบนี้เลย และแน่นอนนะครับ พอเป็น TOYO RT 305 หรือว่า 120 เนี่ย ก็จะถูกเซตช่วงล่างไปด้วยนะครับ คือตัวนี้ก็จะเป็นเซตยกสูงขึ้นประมาณ 3 นิ้วนะครับ ในส่วนของด้านหน้า ส่วนด้านหลังก็ยกประมาณ 2 นิ้วนะครับ พอเรายกสูงขึ้นเนี่ย ก็จะเปลี่ยนปีกนกปรับองศาด้วยนะครับ พร้อมกับชุดโช้ค Profender อีก 1 ชุด คันนี้ที่ลูกค้าเลือกเข้ามาก็จะเป็นเซตเริ่มต้นเลยนะครับ เป็นเซตกระบอกเหลืองนะครับ ดอกเพลาอะไรพวกนี้ก็ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ เสริมเข้าไปเรียบร้อยนะครับ คือสำหรับตัว 120 เนี่ยผมต้องแจ้งก่อนเลยว่ามันจะต้องมีการ ปาดตัวซุ้มล้อออกด้วยนะครับ เพื่อให้มันไม่ติดนะครับ ตัวนี้เราเก็บงานให้เรียบร้อย ซุ้มล้อบังโคลนอะไรพวกนี้จะต้องปาดออกบังโคลนด้านหน้านี่แน่นอนครับเอาออกแน่นอน จะเป็นสไตล์รถออฟโรดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเน้นลุยหน่อย ใครที่แต่งทรงนี้ก็อาจจะต้องทำใจหน่อยนะว่าอาจจะต้องยกสูงด้วยนะครับค่าใช้จ่ายก็ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ ต้องปาดตัวซุ้มล้อด้วยนะครับ บังโคลนด้านหน้า บังเลนด้านหน้าก็จะถูกเอาออกด้วยนะครับ เนี่ยครับก็จะประมาณนี้ คือทรงรถเต็มๆเนี่ย ด้านหน้ายก 3 นิ้ว ด้านหลังยก 2 นิ้ว คือทรงนี้ที่จัดกันบ่อยๆเนาะก็คือจะทำให้ตัวรถเนี่ยเสมอพอดีกันแบบ เสมอแบบตรงครับหล่อๆเนาะเพราะว่ารถเดิมจริงๆอ่ะถ้ามาจากโรงงานน่าจะจุ่มลงกว่าด้านหลังนะครับ เพราะว่าด้านหลังจะถูกทำให้บรรทุกได้เยอะกว่านะครับ แต่นี้ก็จะเป็นทรงที่แบบขับหล่อๆเน้นขับหล่อหน่อยเนาะ แน่นอนครับตัวเดิมๆของตัวรุ่นตอนเดียวเนี่ยเขายังไม่มีบันไดข้างมานะ ตัวนี้ก็ เสริมเข้าไปเป็นบันไดข้างเหล็กนะครับ ตัวนี้บันไดข้างเหล็ก ทรง GR นะครับ จริงๆก็ไม่ใช่ทรง GR หรอกแต่ว่าเราติดเพจสัญลักษณ์ GR เข้าไปนะครับ เพื่อให้มันคือความเป็น GR เนาะแต่ว่า บันไดข้างก็จะเป็นทรงนี้ ยี่ห้อนะครับ ยี่ห้อ LWN นะครับบอกกันตรงนี้เลยนะครับจะติดเสริมเข้าไปนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ด้านข้างที่แบบเป็นปีกนกเนี่ย ทรงลุงนะครับเขาเรียกทรงลุงเนาะแบบนี้นะครับ สติกเกอร์ LN 106นะครับ ประมาณนี้ คือเรื่องตัวอุปกรณ์เนี่ยผมอาจจะต้องแจ้งตรงๆเลยว่าบางอุปกรณ์เนี่ยเราไม่ได้ขายแยกเพราะว่าคือจะสั่งมาเฉพาะรถที่แต่งที่ศูนย์นะครับ ที่ศูนย์ผมเท่านั้น บางท่านทักเข้ามาสอบถามว่าอุปกรณ์น่ะสามารถซื้อแยกได้ไหมต้องขออภัยนะครับ ว่าเรายังไม่ได้ขายแยกเลยนะครับ ก็จะมีให้เฉพาะลูกค้าที่แต่งที่โชว์รูมผมเท่านั้นนะครับ อย่างพวกสติกเกอร์ ล้อแม็กอะไรพวกนี้ครับต้องขออภัยจริงๆฮุกหน้าอะไรเงี้ยบางทีลูกค้าหาซื้อไม่ได้ต้องขออภัยจริงๆเนาะเพราะว่า เราแบบ ให้สิทธิ์เฉพาะลูกค้าที่แต่งที่ โชว์รูมผมออกจากศูนย์เท่านั้นนะครับ มาดูกันต่อครับในส่วนของงานด้านข้างเนี่ยตัวนี้ก็เก็บงานตัวนี้ ของ เป็น นี่ครับ อักษรรอบคันนะครับ Hilux ตัวเนี้ย คือรอบคันเป็นดำเงาให้ทั้งหมดนะครับ Hilux 2.8 นะครับครอบกระจกข้างเดิมเป็นดำด้านก็ดำเงาทั้งหมดนะครับ มือเปิดเดิมดำด้านตัวนี้ก็จะเป็นดำเงาด้วยนะครับ ก็คือตามลูกค้า request เข้ามาเลย กันสาดข้างครับเสริมติดให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกันนิดนึงสำหรับตัวนี้เป็น หัวเดี่ยว 4 wheel นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาเนาะเดิมจากโรงงานเขาก็จะได้เป็นเบาะหนังอยู่แล้วนะครับส่วนตัวเบาะเนี่ย ยังไม่มีคอนโซลกลางนะครับต้องเป็นตัวรุ่นเกียร์ทำเป็นเกียร์ออโต้ขอโทษนะครับ ก็จะเป็นรุ่นเกียร์ออโต้ที่เป็นเบาะแยกมานะครับเกียร์ธรรมดาเนี้ยไม่เป็นเบาะแยกมีคอนโซลกลางนะครับไม่มีคอนโซลกลางนะครับอ่ะนี่เดิมๆส่วนตัวหัวหมอนเนี่ยจริงๆคือสามารถทำเป็นปัก GR ได้นะหรือว่าเป็นเบาะหนังที่เป็นเดินได้ตะเข็บสีแดง GR เนี่ยที่ศูนย์ก็รับทำเหมือนกันแต่คันนี้ก็เน้นเดิมๆนะครับภายในเนาะไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติมมากก็จะมีทำแค่ช่องแอร์ที่เป็นสีดำเงานะครับ คือเดิมจะเป็นสีเงินที่แบบตัดแบบ เป็นมาตรฐานแบบ basic นะตัวนี้ก็จะเป็นแบบดำเงาคือ พอใส่แล้วภายในมันก็จะดูแบบดูหรูดูสปอร์ตขึ้นนะครับส่วนกล้องด้านหน้าก็ติดเสริมให้เรียบร้อยเป็นกล้องบันทึกหน้ารถนะครับตัวนี้พวงมาลัยเดิมหน้าจอมาตรวัดเดิมทุกอย่างนะครับแต่ถ้าใครต้องการเปลี่ยนนะครับก็สามารถเปลี่ยนได้นะตอนนี้พวงมาลัยเรามีให้เลือกเป็นพวงมาลัย GR ก็มีนะครับพวงมาลัย LC 300 250 ตัวนี้มีหมดเลยนะครับหน้าจอเรือนไมล์ที่เป็น GR Sport นะครับก็สามารถติดเสริมเพิ่มเติมได้ หรือว่าใครอยากแบบแต่ง ตอนเดียวแต่ว่าอยากได้ เบาะที่เป็นเบาะของตัวรุ่นออโต้คอนโซลกลางนะครับก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ อ่ะภายในก็จะประมาณนี้ ยาวมาจนถึงด้านหลังนะครับ ตัวนี้ด้านหลังก็ยกขึ้น2นิ้วนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะ คือตัวโช้คเนี่ยที่ลูกค้า request ตัวนี้เข้ามาคือก็จะเป็นเซตเริ่มต้นนะครับส่วนมากผมก็จะแนะนำเป็นเซตเริ่มต้นก่อนเนาะยกเว้นแต่ถ้าแบบลูกค้าอยากได้ option ที่เสริมเพิ่มเติมขึ้นหน่อยอยากได้ ประสิทธิภาพที่ดีขึ้นหน่อยหรือว่าตัวที่มีรุ่นเป็นแบบเป็น sub tank นะครับเนี่ยผมก็จะแนะนำแยกให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับแต่เนี่ยจะเป็นเซตเริ่มต้นมาตรฐานที่ถ้าลูกค้าเป็นล้อไซส์20นะครับก็จะต้องยกสูงขึ้นด้วยแล้วก็แนะนำโช้คอีก1ชุดเพื่อ ประสิทธิภาพในการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับ อ่ะประมาณนี้ด้านหลังก็เสริมโช้คเรียบร้อยนะครับเป็นโช้ค Profender กระบอกเหลืองนะครับอย่างที่ผมบอกเนาะ แล้วก็ คือผมก็จะเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับชุดยกสูง เป็น ที่รองหัวโช้คนะครับตรงนี้ผมเก็บงานให้เรียบร้อยเลย นะครับ ใต้ท้องก็จะหล่อๆแบบนี้ครับจริงๆสีเหลืองก็ตัดกันหล่อๆ แบบมองไกลๆก็หล่อแบบนี้นะครับ หล่อไปอีกแบบหนึ่งนะครับอย่างที่ผมบอกอะทรงนี้มันหล่อมากๆเพราะว่าคือพอเป็นล้อ20 Toyo 305เนี่ยคือทรงมันจะเป็นแบบ บ้างสวยมากๆเลยทุกคน เนี่ยประมาณนี้นะครับคือมันจะไม่เหมือนล้อ18เนาะ อาจจะไม่ได้เต็มเท่านี้นะครับหรือว่า ล้อ20แต่ยาง275 55อะไรเงี้ยครับ พอเป็น305มันจะเต็มมากขึ้นนะครับ ขนาดทั้งขนาดไซส์ล้อขนาดลายยางอะไรเงี้ยครับก็ดูเต็มมากขึ้นเนาะ มาในส่วนท้ายนะครับตัวนี้ก็ติดเสริมเป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับกันชนท้ายเหล็กอันนี้เป็นของไรโน่นะ คือใครสนใจทรงนี้ก็สามารถสั่งได้เลยนะครับไม่ต้องมาสั่งผ่านศูนย์ก็ได้นะแต่ว่าจบที่ศูนย์ก็มีติดตั้งให้เหมือนกันนะครับสามารถติดตั้งออกจากศูนย์ได้ห่วงโอเมก้าลากจูงนะครับที่เป็นห่วงคู่นะครับ แล้วก็หัวบอลลากจูงนะครับตามที่ลูกค้า request เข้ามาครบเซตแบบนี้นะครับผมติดจบให้เลยนะครับ แล้วก็อักษรรอบคันดำเงานะครับไม่ว่าจะเป็นโตโยต้าด้านหลังตรงนี้ครับท้ายกระบะเนาะ Hilux REVO นะครับเพจสาวใจสปอร์ตนะครับผมติดเสริมให้เรียบร้อยแล้วก็กล้องถอยหลังนะครับตัวนี้เป็นกล้องแท้นะ ที่ศูนย์ผมก็เบิกมาแล้วก็ ติดตั้งเก็บงานให้เรียบร้อยเป็นกล้องที่ลิงก์ออกจากจอด้านหน้านะครับเวลาถอยนะครับพวกกรอบพวกนี้ผมติดให้เรียบร้อยไม่ใช่กล้องแบบลอยๆหลอกๆนะตัวนี้ก็จะเป็นกล้องแบบ งานดีอ่ะเพราะว่ากรอบเนี้ยก็สั่งทำมาอีกทีเหมือนกันนะครับ คือเราเก็บงานให้เรียบร้อยมากๆส่วนท้ายนะครับตัวนี้ก็ไม่ใช่ไฟท้ายเดิมนะเป็นไฟท้ายที่เปลี่ยนมานะครับเป็นไฟท้าย LED นะครับตามสไตล์ของตัวรุ่น REVO Prerunner นะครับที่เป็นขีดเลข3แบบนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่แต่งรถที่ศูนย์ผมนะ ออกพร้อมแต่งแบบนี้นะครับคือตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีทั้งตัวอุปกรณ์ที่เป็นราคาสับ turn ของเดิมนะครับหรือว่าราคาแบบลูกค้าอยากได้ของเดิมคืนด้วยนะครับก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นราคาที่ สับ turn จากของเดิมนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว คือบางทีแบบลูกค้าเปลี่ยนไปแล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรอย่างเงี้ยคือล้อเดิมก็เป็นล้อกระทะหน้าเดิมที่เป็นหน้าแบบ หน้ารีโวทั่วไปอะไรเงี้ยลูกค้าก็ ไม่ได้ไปทำอะไรก็แนะนำเป็นราคาสับ turn ก็ได้นะเพราะว่า จริงๆเผื่อแบบลูกค้าไม่ได้ใช้อะไรนะ อ่ะประมาณนี้นะครับผมบอกแล้วว่าทรงเนี้ย สวยหล่อมากๆนะครับจริงๆถ้าถามถึงการ ขับขี่นะครับคือการขับขี่ของตัวเนี้ยแน่นอนนะครับ คือต้องบอกก่อนว่าการขับขี่พอเป็นล้อใหญ่เนี่ย มันจะหนักๆนิดนึงนะแล้วก็อาจจะมีอาการแบบเปลืองน้ำมันบ้างนะคือบางทีแบบรอบความเร็วสูงมันทำความเร็วได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับก็อาจจะต้องยอมรับในส่วนของตรงนี้ไปเนาะ ก็จะได้ทรงหล่อแหละครับแต่ว่าอาจจะมีอาการหนักๆหน่อยนะครับ กินน้ำมันเนาะแล้วก็ พอยกสูงแล้วเนี่ยรถก็อาจจะมีการแบบ ขับยากกว่าปกติหน่อยนะครับแต่ว่าก็ยังขับได้อยู่นะครับ เน้นหล่อครับเน้นหล่อคันนี้นะครับโอเคครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครสนใจก็สามารถติดต่อเซลโจได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ใต้คลิปนะครับหรือว่าทักเข้ามาพูดคุยสอบถามได้นะครับหรือว่าใต้คลิปนะครับสามารถเม้นได้เลยเดี๋ยวผมมาตอบคำถามให้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะมีรุ่นไหนมารีวิวให้อีกนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ